นี่จ้าเห็ดของเฮานะคะเนาะเดี๋ยวตีจะอู้ไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวเขาจะไปเบิ่งผลไม้ก่อนค่อยกลับมาให้กับเขานะจ๊ะ ต่อด้วยคลิปที่ผ่านมานะจ๊ะเนาะแครอทแล้วจ้ะ นี่ ไปรวมกันกับตัวที่เราเก็บมาเนาะ มีดอกเดียวไอ้ต่อยเจออีกแล้วเห็ดดอกนึงจ้ะ เห็ดอะไรเอ่ย โอ้ยเห็ดมะนาว ของชอบตีจ้ะนี่ งามเลยจ้ะ เพราะว่า ที่ชอบให้บักหน้าไปต้มยำแซ่บๆ เดี๋ยวหาอีกก่อนจ้ะพี่น้อง มีดอกนึงเตรียมไว้นี่ บริเวณที่เฮาพักนี่แหละจ้ะ เดี๋ยวตีไปตกปลากับพ่อใหญ่นำ นี่ดอกหนึ่งเห็ดแครอท ติดรู้ว่ามันมีตรงนี้ค่อยเก็บ ไปให้ไปต้มไว้ก่อนจ้ะพี่น้อง พาพี่น้อง จะเป็นไปได้ใดเนาะบ่มีบลูเบอร์รี่เลยจ้ะ เที่ยงตับ ยังไม่ค่อนตักเลยนี่ค่ะที่ว่า บ่มีบลูเบอร์รี่จักเม็ดเลยค่ะ ถ้าว่าบ่มีคนตักมันก็ต้องเห็นบางเนาะ ที่จะหอบเลย <laughs> เกินไป ว้ายที่พอเฮ็ดคันทะเลน ลายโอ้นี่เด้ โอ้ พี่น้อง บังแดดก่อนจ้ะแดดแจ้งตา แย่งตา จะมาเก็บบลูเบอร์รี่ เจอเห็ดมันปูเขาก็เอาไปจ้ะ เดี๋ยวละ สองดอกตัวนี้ โอ้มันนี่ฮ้อนฮ้อนจ้ะ ปัญญาจะพาตีขึ้นเขาไปเก็บลูกหมดเต จะเดินไหวบ่ แค่นั้นแหละ เอาอีกก่อนพี่น้อง ถ้ามันมีกลุ่มนี้มันก็ต้องมีไม่ห่างกันหรอกค่ะ หันมีเนาะ ที่คิดว่าคนเก็บจ้ะ ว่าน่ะมันจะบกเกลี่ยงขนาดนี้จ้ะ เกลี่ยงตับตับเลย ที่ย่างไปมันจะมีเห็ดหนัง แกะอยู่หันจ้ะ เฮ้ยเห็นแล้ว เห็ดแล้ว อันนี้เห็ดไอ ขนมปังฝรั่งเศสเนี่ยค่ะป๊าดนี่ค่ะ ดีมากตีขึ้นมาเบอร์เออตัวนี้มีบลูเบอร์รี่จ้ะพี่น้อง เอาเห็ดก่อนจ้ะ มีดก็บ่ได้เอาขึ้นมานำ โอ้โหขา ป๊าดนี่ค่ะ คล้ายๆกับเห็ดหนังแกะ นี่ เนี่ยซ่อนอยู่ แต่กลิ่นเขาจะหอมมากเลยค่ะ แล้วค่อยสิขึ้นมาตักบลูเบอร์รี่ หน่วยใหญ่ดีอยู่จ้ะ เดี๋ยวเลาะเบิ่งเห็ดก่อน มีกำลังแล้วพี่น้อง กำลังใจเฮาแล้วค่ะ นำซอยกันเด้อ นำซอยกันเด้อจ้ะ แต่ไม่ดกนะบลูเบอร์รี่ แต่ว่ามีอยู่ ห่างๆ อีหยังนะ พอเห็ดอันนี้ออกหนังแกะน่าจะออกแล้วปะคะ คิดว่า เมื่อก่อนที่เก็บอยู่นี่เราหนังแกะหลายๆแสดงว่าพันได้ออกเนาะ นี่ค่ะเมื่อก่อนที่เก็บอยู่นี่แหละ โอ้นี่ปลาหมดเตะ นี่เลย ลูกมดเตะจ้ะพี่น้อง ตรงนี้ก็มีมดเตะคือกันเนี่ย โอ้มีอยู่จ้ะมดเตะ เดี๋ยวจีกสิได้พะย่างเก็บเนาะ นี่จ้ะ สุกแล้วนี่ เดี๋ยวสุกแล้ว เดี๋ยวจะกลับไปเอาถุงก่อน เก็บกินก่อนค่ะ ใส่ถุงก่อน อือหือ น้ำเบิ่งก่อนค่ะ เดี๋ยวประกาศนะคะไปเลยเพราะว่า เฮาบ่ใคร เฮาบ่คุ้นกับทางนี้เนาะ จะพยายามแนมถนนไปกะ ขอเห็ดมันปูอีกจักกลุ่มหนึ่ง นี่เห็ดพริกไทยจ้ะเห็ด พริกไทย ไปใส่หมูมัน เอาไปดองค่ะ เห็ดส้มเนี่ยจะออกเป็นหมูๆเป็นกลุ่มๆนี่ กำลังออกตะเหมาะตะแมะ พริกไทยพริกไทย อันนี้บ่แม่นเด้อจ้ะนี่ อันนี้แม่น เห็นบ่คะมันก็ต่างกันสิให้เบิ่งเนาะ ต่างกันนะคะ พริกไทยจะเป็นแบบนี้ขาออกม้วนๆจังซี่ กินได้จ้ะแต่ว่าสิมีรสชาติขมจักหน่อย ทางฟินแลนด์อันนี้เห็ดขมเนาะ วันนี้เพิ่นก็จะไปดองจ้ะ เจออีกแล้วเจออีกแล้ว แต่บ้านเฮาจะเป็นพวกตระกูลเห็ดหาบเนาะ เพราะว่ามัน มีนมคือกันแล้วก็ลักษณะดอกคือกันจ้ะ แต่บ่รู้ว่าเห็ดหาบมันเฮามันขมบ่ คอมเมนต์บอกตีนะเด้อแต่บ่ได้เคยกินเห็ดหาบเนาะ นี่ค่ะบลูเบอร์รี่ แต่ไม่ดก ตีก็สิโง่โค้งกลับไปเพราะว่า บ่ได้โทรศัพท์มานำ บลูเบอร์รี่มีแต่ไม่ดก พูดละดกอยู่ข้างหน้าพี่น้อง เออได้แล้วได้แล้วเห็นแล้ว ทั่วได้กลับบ้านได้กระทังหนึ่งอยู่จ้ะ เนาะคิดว่าที่ขอย่างลงไป เอาของก่อนค่ะ เตรียมถุงเตรียมหยังเผื่อเฮาเจอ หยังเฮาสิได้เก็บกลับนะ เจอเห็ดเจอผลไม้ เนาะ จะได้เก็บกลับไปนำจ้ะ สิข้ามไปฟังทางพูนจักหน่อย บ่ เดินเล่นๆก็ได้เห็ดกลับบ้าน ปลามดเตะ ปลามดเตะแต่ว่าลูกบ่มีเนาะ แต่ใบมันจ้ะ เจอมันปูอีกจะกลุ่มเด้ ปลาเป็นตามีอยู่เลยจ้ะเห็นมันปูเนาะ โอ๊ยโอ๊ยหมด จริง ถ้าเกิดว่าเห็ดมันปูมันออกมันบานใหญ่เด้อค่ะ เพราะว่าป่ามันชื้นนะ มันเห็นง่ายอยู่เด้ มาค่ะ ยังเป็นติดต่ออยู่ข้างหน้าพุ้น ติสิขึ้นไปตักบลูเบอร์รี่ดีกว่า ป๊าด เห็ดตายเบื่อดอกใหญ่ๆ มาตักตรงนี้ค่ะ บลูเบอร์รี่ ตรงหั้นมันขึ้นไปสูง มันบ่มีเนาะ ตรงนี้โอเคอยู่ ได้อยู่ พอได้เล็มอยู่จ้ะ นี่เต็มอยู่ค่ะ ได้อยู่ ได้อยู่เนี่ย ดอกสวยอยู่ นี่ค่ะ แต่ว่าก็สุกพอดีปานใด แต่ว่าเดี๋ยวมาเก็บเล็มตรงนี้ละพี่น้อง โอ้ย ไป เดี๋ยวขอกลับเอาของไปไว้ก่อนนะคะ ขึ้นมาใหม่เนาะ เจอเห็ดผึ้งทราย คิดว่าเห็ดผึ้งทราย อ๋อ เห็ดผึ้งอันนี้จ้ะ ขอย่างลงก่อนนะ ขึ้นมาหม่องใหม่จ้ะ พี่น้องมาจะเห็นบ่จ้ะนี่ ปลาน้อย ปลาซิวน้อยจ้ะ ติจะมาตักเนาะ สิลองเบิ่งค่ะว่าจะได้บ่ ใหญ่ว่ามันบ่ใหญ่ไปกว่านี้แล้วว่าซั่นว่า แต่มันคือเร็วใช่เนาะ มันเร็วๆ จ้ะ เดี๋ยวเด้อ ลองเด้อจ้ะ ลอง ลอง ใหญ่ว่าเขาสิมาดัก บ่ได้ดอกค่ะพี่น้อง เดี๋ยวติสิลองวางไว้ตรงนี้ สิมาบ่ เร็วมากเลย พู้นน่ะ เต็มเลย บ่ได้ดอกจ้ะ จ้า เดี๋ยวเราก็สิผัดเห็ดเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวผัดเห็ดแล้วก็ใส่เนยลงไปนะคะ บ่ใส่น้ำมันนะคะ เพราะเห็ดมันจะมีกลิ่นหอมมากกว่าน้ำมันเนาะ เอ้ย เนยมันจะมีกลิ่นหอมนะคะเนาะ ก็ใส่เนยแทนจ้ะ ก็จะเป็นเห็ดที่เราเก็บมานะคะเนาะ ไปผัดจ้ะ ทอดเนย ผัดเนยก็ว่าไปเนาะ ใส่ผงรสดีไปหน่อยนึง ที่จริงเขาจะใส่แค่เกลือนะจ๊ะ แต่ว่าปีใส่รสดีแทนเนาะ แล้วก็พริกไทยนะจ๊ะ ปีจะเพิ่มกระเทียมลงไปนำจ้ะ แล้วก็พริกไทยเนาะจ้ะเนาะ นี่เห็ดของเราก็จะเริ่มแห้งนะคะ เดี๋ยวเราจะผัดไป เดี๋ยวเราก็จะผัดไปจนกว่าเห็ดมันจะแห้งลงเนาะ นี่จ้ะ หลังจากที่ผัดเห็ดเสร็จแล้วก็มาทอดปลาต่อจ้ะ กระทะทอดในคือเก่าจ้ะ แต่ว่าเนี่ยปลาตัวเดียวนะ เราปรุงรสด้วยพริกไทย เกลือนะจ๊ะเนาะ